ไอ้ตู่นักร้องอ่ะเอาปะ
โอเลี้ยงเหรอ
โอเลี้ยงเหรอ
เลยอย่าเลยอย่าเลย
อย่าเลยเอาเลี้ยงอย่าเลยมีปัญหาอย่าเลย
พักถ่ายส่งมารั่ว
พี่พูดเล่นพี่พูดเล่นพี่พูดเล่นอันที่สะดวก
โอเลี้ยงบอกกูไม่ติด
แล้วพี่เฉินถามก่อนว่าจะเคลียร์ของไอเมลได้ไหมอันเจียวมาแล้วนี่
ไม่ไรเอาแค่นี้แหละพอแล้วเพราะของไอ้เมียวกูรู้อยู่แล้วว่าพวกไอ้เรืองไอ้แซมมันหนุนหลังไง
ไม่
ไม่ได้พูดตรงว่าไม่มึงฟังเลย คือกูกับเฉินรู้ความจริงหมดแล้ว
ใช่
แต่พวกมึงเลือกที่จะไม่พูดเอง
ใช่
กูถึงบอกว่ากูยืนกันตรงนี้แล้วว่าทำไมถึงไม่พูด
รักกันมากเหรอ
ความจริงคืออะไรอะพี่
เนี่ยมึงจะรับมึงพูดมาหรือเมียว
ไม่คือผมพูดความจริงหมดแล้วครับพี่
ก็คือแบ็คมึงหนาไงมึงไอ้เรืองไอ้แซมมันหนุนหลังมึงไงใช่ปะล่ะแบ็คมึงมันหนา
คือไอ้เรื่องอยู่ในเมืองถูกไหมไอ้แซมอยู่ข้างนอกมันคนวงการ
โอ้
ถูกปะ
อะไรนะพี่
ไอ้เรื่องบอกให้
พี่คิดไปไกลแล้วพี่
คือมึงบอกว่าจะแต่งให้เขาแซวก็คือไอ้เรื่องต้องแซว
ใช่ไม่ใช่เรืองเล่น
ไอ้เรื่องหนึ่งหนึ่งและไอ้เรื่องบอกว่า ตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าใครพูดชื่อบุญเรืองขึ้นมานี่แหละเรื่องบอกว่าไม่ได้อยู่ แต่พอแยกไปคุยตรงข้างในไอ้ตรงนั้นน่ะใต้ตรงแลนเขียวนั่นน่ะเรื่องบอกว่าเรื่องอยู่
เรียบร้อย
ไม่เรื่องอยู่แล้วครับเรื่องเป็นคน
ตอนแรกไม่อยู่ฉันได้ยินกูได้ยินสองคนได้ยิน
ใช่ใช่ใช่เพราะมึงยืนพูดตรงหน้าลายเขียวเลย
กูพูดเลยว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าไม่ได้อยู่เพราะว่ามีคนพูดชื่อมึงขึ้นมา
ไม่แต่เอาจริงๆอ่ะผม
ยังไง
ผมมาโดนอันนี้ไอเมียวน่าจะโดนสั่งมาอีกทีนึงครับพี่
ใครสั่งมึงพูดกันมายอมรับมา
เลย
น่าเป็นไอแซมครับ
โอเคจบแค่นั้นแหละ
ทำไมตอนแรกทำไมไม่ยอมรับอ่ะ
แล้วทำไมถึงไม่ยอมรับ
ไม่อันนี้คือใครไม่ยอมรับก่อนเลยพี่
ไม่ทำไมมึงอยากเล่นแบบนี้วะกูไม่เข้าใจ
ไม่แล้วผมไปสั่งตอน
ไม่อะไรอันนี้แค่รู้ก็พอว่าเยี่ยแซมสั่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่รู้งี้พอแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้โทนี่คือพี่มึงถูกไหม
ใช่ครับ
พี่รักมึงถูกไหมกลุ่มพวกมึงอ่ะถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่มึงชอบไปหาโทนี่
ทำกันอย่างนี้ได้ยังไง
แต่เรื่องนี้หนูไม่รู้เรื่องเลย
มึงก็รู้นี่มัน sensitive ถูกป่ะเรื่องเนี้ย
ครับพี่เรื่องเนี้ย
ไม่ไปแล้วแซมไปกับมึง
ใครจะรับผิดชอบ
ไม่กูบอกนะเรื่องนี้มันเครียดเอง
ไม่หรอกโทนี่มึงแค่จำไว้ว่าแซมเป็นคนเล่นกันแหละมึงจำไว้มึงจำไว้
ไอ้แซมนิสัยไม่ดี
เรื่องนี้กูไม่เกี่ยวไอ้สัตว์
จำได้ดีอยู่แล้วพี่
มึงจำไว้
มึงอะจำได้เปล่า
อันนี้ซอนที่เจมีคนหนึ่งวะ
ไม่ถามก่อนว่าอันนี้ไม่ถามอันนี้ถามก่อนว่าเรื่องไม่ได้ตอแหลถูกไหมอันนี้เรื่องพูดจริงถูกปะ
ไม่แต่คือ
ใช่ไหม
แซมไม่ได้ทำพี่
เมื่อกี้คือเรื่องพูดจริงถูกป่ะล่ะ
ไอ้เมีย
พี่ผมไม่ทำน้องอยู่แล้วพี่น้องทำอะไรผมทำเลย
แซมไม่ได้ทำผมเป็นคน
มึงรู้ป่ะวันนั้นโทนี่ร้อง
เมียวไม่ต้องออกรับไม่ต้องออกรับเมียวไม่ต้องออกรับ
ไม่มี
ไอ้แซมทำคือแซมสั่งทำ
ไม่ได้ทำ
แซมไม่ได้ทำพี่เอ้ยพี่กอขอโทษ
พี่กอใจเย็นพี่ใจเย็นผมไม่ได้ทำ
ไอ้เจ้าเดี๋ยวมึงเอาแบบนี้ใช่ไหม
ไม่พี่โทผมไม่ได้ทำจริง
เอางี้
พี่โทแล้ว
เรื่องนี้เครียดเองกูไม่เกี่ยวได้
เอางี้ จบเลยมึงถ่ายตูดเขียนว่า sorry โทนี่มา3 คน
ๆไม่แล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยมึงทำเนี่ยเอาถูกว่าบัง
ไม่อยากทำไม่เป็นไรผมไม่เคยทำอยากทำน้องอยู่แล้วพี่
ไม่แค่
คิดอะไรอยู่แล้วพี่
คือมัน
ไม่น้องทำไม่ได้ตามเข้าใจ
ไม่ได้
ตกขาว
เอางี้นะกันเอางี้จะพูดตรงๆไม่ได้บังคับ
ไม่อยากทำมั้งไม่อยากทำ
แต่ต้องทำหรือไม่ทำ
ไม่ทำไม่เป็นไร
แต่มึงรักหรือเปล่ารักพี่เปล่า
สิ่งที่มึงทำแล้วมึงใครวงการอ่ะ ถูกหรือเปล่า
ตูดพวกมึงอ่ะ พื้นที่มันอาจจะน้อยภาษาอังกฤษตัวย่อ SRY นะ
SRY แล้วโทนี่แค่นั้นอ่ะ TONY ง่ายๆเลย ข้างหนึ่งอ่ะข้างหนึ่ง SRY ข้างหนึ่ง TONY
พี่แต่คือผมไม่ได้มงการแล้วพี่เรียวพูดอะไรหรอกไปผม
แต่ตูนมึงอะแซม
พี่เข้าใจ
เขียนเต็มได้เชื่อพี่
พี่เข้าใจ ไม่เป็นไรไม่ทำไม่ได้น้อง
ไม่
ไม่เคยคิดว่ามึงจะทำกับพี่แบบนี้อยู่แล้วด้วย
ไอแซมแต่พี่รักพี่รักมึงบอกว่ามึงเป็นคนวงการนี่คือยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรแซม ไม่เป็นไรเว้ย
พี่เรื่องคืออะไรพี่
ไม่เป็นไรจริง
ไอ้เหี้ยมีคนหนุนหลังอ่ะกูชอบคำนี้ไหมไอ้เหี้ยสาย support อ่ะ
ไอ้เรื่องไม่เคยโกหกกูด้วยอันนี้กูเชื่อ
ใช่ไอเรื่องไม่โกหกไอเรื่องไม่โกหกหรอก
ไม่
ไอ้เรื่องไม่เคยโกหก
อันนี้คือสองคนปะ
มึงด้วย
ถามเพื่อนมึงตอนแรกมึงรู้ไม่พูด
มึงด้วยมึงด้วยมึงด้วย
มึงรู้แต่ไม่พูดตอนแรกมึงเล่าให้กูฟัง
ของมึงเอาเป็นสีเหลืองก็ได้นะ
ไม่เดาอย่างนี้กันขอไอเรื่องก็ถือว่ายกไปเพราะว่าไอเรื่องมันอุตส่าห์พูดความจริงแล้วไงไม่เราก็ไม่รู้ว่าถูกปะล่ะ
พี่
ไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าไอแซมทำถูกปะล่ะ
แต่ไม่ไอเรื่องมันก็พูดจริงไอเรื่องมึงเพื่อนกูเพื่อน love
ไอ้เรื่องสารภาพไง
ใช่เรื่องมันสารภาพ
ไอเรื่องมัน
ไอเรื่องเพื่อน love ตลอดไปอยู่แล้ว
ใช่เพราะมันสารภาพไง
ถูกต้อง
ไอเรื่องรอดไป
ไอเรื่องมันพูดแบบเพื่อน
ไม่แล้วผมจะสารภาพไงพี่ทั้งที่หนูไม่ได้ทำเลยนะ
ไอ้เรื่องมันสารภาพก่อนไง
ใช่
ใช่ผมไม่สารภาพเพราะว่าผมไม่ได้ทำ
คือ
ถ้าไอเรื่องไม่สารภาพมึงจะสารภาพไหม
พอพี่ถามปุ๊บไอเรื่องมันชิงสารภาพก่อนเลย
ใช่มันชิงสารภาพก่อนใช่โอเคไง
พวกมันจะสารภาพ
มันไม่อยากโกหกเพื่อนอยู่แล้วพี่ไม่เคยทำร้ายผม
ไอเรื่องมึง
ขอทีไอเรื่องขอที
ผิดถูกปะ
ถูกป่ะเรื่อง
ผิดก็ต้องว่าผิดถูกไหม
ถูกครับ
ไอเรื่องกูขอฟังความจริงของมึงอีกทีนี้
ตอนนั้น
ใครเป็นคนวงการนะ
คนที่สี่ที่ผมบอกว่าผมลืมอ่ะจริงๆมันคือไอแซมครับพี่
อ๋อโอเค
โอเค
เรื่องรู้เรื่อง
ไม่ตามนั้นพี่ไม่ตามนั้นครับพี่
ไอเรื่องไม่โกหกอยู่แล้ว
ไม่ตามนั้นครับพี่เพราะว่าผม
ไอแซมมึงผิดมึงยังไม่
พี่บอกแล้วไอแซมถ้ามึงไม่ทำก็ได้ไม่เป็นไร
พ่อไอแซม
ไม่เคยโกรธมึงอยู่แล้วน้อง love มึงน้อง love พี่เสมออยู่แล้ว
ครับพี่
แต่ไม่ทำก็ได้
คือมันคือ sorry โทนี่ไม่พอ
พอก็ได้พี่มันจะผมไม่ได้ทำไง
นิดนึงเห็นว่ามึงชอบเอาอะไรมาติดหน้ากันไหมเหรอหัวใจดอกหนึ่งขวา
เอาพลาสเตอร์เหรอเอาพลาสเตอร์
ซ้ายขวาเลยบ้างแก้มเลยแก้มเลยแก้มซ้ายขวา
หัวใจดอกหนึ่งแล้วก็ละเลงสีด้วยนิดหน่อย
กูว่าเลย
เพราะผมต้องไปแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่แถมทั้งตูดทั้งหน้า
แต่ผมไม่ต้องไม่ผมต้องถ่ายเหรอพี่
ไอ้แซม
เรื่องพูดมาแล้วก็
นี่เรื่องก็บอกกับคนที่มันลืมมันก็พูดจริงว่ามันลืม
เรื่องก็พูดแล้วไง
ความจริง
แซมฟังพี่นะพี่ยังยืนคำเดิมว่าพี่เลิฟมึงเป็นคนพูดเองว่ามึงเป็นคนบงการเพราะฉะนั้นมันก็น่าใช่ปะ
ถูก
ไม่เรื่องไม่เคยโกหกอยู่แล้วพี่
อันนี้เรื่องไม่โกหกแน่นอน
เรื่องซีเรียสแบบนี้ไอ้เรื่องมันไม่
ให้เรื่องพูดให้เรื่องพูดเลย
ซีเรียสปะไอ้ไม่น่าแบบ
มันมีคนยุยงอีกคนหนึ่งด้วยพี่ ไอ้เมียว
ใครอะใครอะ
ไอ้ดุกด้วยครับ
ไอ้ดุกด้วยเหรออ๋อโอเค
ไอ้ดุกคือมึงจะเอากูแบบนี้ถูกไหมกูไม่
รายชื่อแม่งเริ่มออกมาเรื่อยแล้วรายชื่อไม่เริ่มออกมาเรื่อยแล้ว
ไอ้ดุกยอมรับเปล่า
ไม่พี่ไอ้รายชื่อออกมาเรื่อยๆไม่ว่าแต่ว่าทำไมมัน พี่คือพี่ ไอ้นี่พี่เรื่องเลยเหรอ
อะไรจะกูจะกลับทำไมน้องความจริงความจริงเว้ย
ไม่ก่อนอื่นไอ้แซม
ไม่มี
คือตรงๆคือทำไมแค่เรื่องรอด
ไม่ใช่พี่คือผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมผมถึงโดน
เรื่องมันพูดความจริงอ่ะงั้นจริงๆแล้วมันคืออะไรอะแซม
ตอนนี้มันพูดความจริงแล้ว
อ่ะงั้นจริงๆคืออะไรอะ
ผมไม่รู้ครับเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ยังอีก
ฟังไม่ขึ้นฟังไม่ขึ้นใช่เรื่องพูดอะไรมึงฟังไม่ขึ้น
แซมอยากให้พี่โดนพี่โดนด้วยก็ได้นะ
ไม่
โอ้โหเหี้ย
ถ้าอยากให้พี่โดน
โอ้โห
ไม่
รักมึงขนาดไหนอะ
พี่ไม่ได้เรื่องรักจัดขนาดนี้ไอ้เรื่องไปด้วยปะ
เออไปไป
เรื่องทำ
เออเรื่องไปเลยก็ได้ไม่เรื่องมันรักน้องจริงเออเรื่องรักน้องจริง
ไปด้วย ไปทำจริง
เออไป
เออเรื่องรักน้อง
ไปทำกับน้องด้วยไปเพื่อนไปเลย
เรื่องแม่งรักน้องจริง
ทำด้วยเอาป่ะ
เอาเปล่าไอ้แซมเอาเปล่า
ก็ได้ครับพี่ถ้างั้น
โอเคโอเคโอเค
น้องจริงน้องจริง
ไม่แต่ประเด็นคือไอ้ดุกยอมรับปะเนี่ยไอ้เรื่องพูดมาเนี่ย
ไม่ครับพี่
เอ้า
ไอ้เรื่องว่าไง
แต่อ่ะลองถามไอ้เมียวได้ไอ้เมียวบอกว่าเมื่อกี้ไอ้ดุกยอมรับอยู่เลยบอกว่าชมว่าเฟี้ยวนี่ใช่ปะล่ะ
ก็ไอเมียวมันเปลี่ยนทรงผมเป็นซันส้มใช่ไหมพี่แล้วมันก็ถามว่าเป็นไงพี่ ผมก็เลยบอกว่า เฟี้ยวครับ
ด้วยด้วยเออด้วย
มึงกับกู
ด้วยด้วย
อันนี้แผลใหญ่เลยไอ้บอกกูรู้แผลใหญ่เลย
เฟี้ยว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เฟี้ยว
พี่ครับ
ไม่อารมณ์คืออารมณ์เหมือนไม่ต้องทำที่อะไรยกแค่ดูโป้งได้ไหม
ผมมีเรื่องจะบอกครับ
เอาว่าไป
คือเรื่องเนี้ยผมไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวเผื่อมีใครโยนมาผมขอตัดไว้ก่อนเลยผมไม่เกี่ยวผมมาไม่ทันนะผมบอกก่อนเลยนะ
ไม่ผมก็ไม่ทันผมก็โดนเหมือนกับพี่อะไร
ไม่มึงมาทันแต่กลัวเพิ่งเข้าเมืองมา
ไม่ไอ้นี่มันโดนในนี่ไปแล้วโดนของไอ้เจมไปแล้ว
ใช่ถูกไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวโดนของอะไรหรอกมันเกี่ยวที่ใครทำไม่ทำเว้ย
ผมไม่ทำผมไม่ทำเลย
ไอ้แซมมึงจะไม่ทำก็ได้
ไอ้มิทำหรือเปล่าไอ้มิทำก็เพิ่มหัวใจไปด้วย
ไม่พี่ผมไม่ได้ทำ
โอเค
ผมไม่รู้เรื่อง
ไอ้เรื่องมันรักมึงขนาดไหนมาทำกับมึงอะแค่นั้น
ไม่แต่คือ
มึงเถียงแล้วเดี๋ยวนี้มึงเถียงแล้วดิเดี๋ยวนี้มึงดื้อแล้วอะ
เองเป็นน้องเองต้องทำ
ไอ้ซันมึงอย่าไปเปลี่ยนสีส้มนะไอ้สัตว์
ไม่แล้วพี่มันมีชื่อผมออกไปได้ยังไง
เดี๋ยวเราคุยกันนะอ่ะพี่น้องคุยกัน
เออ
แต่ยังอยู่ในรถจริงๆอ่ะน้อง
พี่แซมโดนฮุกซ้ายฮุกขวาดู
อยู่ในรถยังไงพี่
มันอยู่ในรถหรือมันพิมพ์สั่งมาหรือมันโทรมาบอกข้างนอกเปล่า
เฮียใช้รูปหลักฐานเลยเหรอ
เอกสารหลักฐานอะไรเงี้ยมีหรือเปล่าครับ
โอ้โห
มันถ้ามันถึงขนาดนั้นมันก็ต้องถ่ายไว้ตลอดดิแซม
ไอแซมมึงจะ
พี่ไม่จับ
มึงจะฟ้องศาลกันเลยเหรอวะ
ไอ เพราะว่าแบบอย่างนี้มันเหมือนโดนแบบนี่ไงฮะไอ
กล่าวหาลอยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับแบบชี้แกะชี้แพ้อะครับ
ไม่แต่มันก็ไม่แพ้นี่มันแพ้ชี้แพ้ไม่ได้
ยังไม่ยอมรับอีกเหรอไอ้แซมมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะเว้ย พอเหอะ
ไอเรื่องก็โดนกับมึงมันจะเป็นแพ้ชี้แพ้ได้ไงอ่ะ
เออไอ้เรื่องก็โดนไอ้ดุก็โดนเออพอเหอะ
เดี๋ยวก่อนกูตามไม่ทันละคือตอนนี้ไอ้เรื่องโดนด้วยใช่ไหม
โดนด้วยครับมันรักน้อง
ไอ้ดุ
มันบอกไงมันยอมโดนด้วยไง
ใช่มันโดนน้อง
พูดกับปากเลย
แซมบอกมาหน่อยดิ
อะไร
อะไรเมื่อกี้อะไร
ไอ้แซมมึงเอาเปล่าสรุปไปเรื่องเอาเปล่าอีกที
ไม่แต่ว่า
อะไร
ว่าจริง ๆ ก็มีคนบงผมอีกคนหนึ่งนะพี่
ใคร
ใครอะใครใคร
ใครอะ
ไอ้วะ
พี่พรนะครับเขาบอกสั่งให้มา
ขบวนการ
ขอโทษครับผมเป็นโควิดครับผมไม่ได้เข้าไอ้นี่
ไม่แต่พี่ชี้เลย
เหี้ยอะไรเด็ด
ไม่อันนี้แซม
ไม่ไอ้แซมอย่างเงี้ย
ไม่ไอ้แซมโกหกนะไอ้แซมโกหก
โกหก
ไอ้แซมโกหก
เชื่อ
ไอ้แซมโกหก
ไอ้แซมโกหก
ไอ้เหี้ยกัดจะกันแล้วไอ้เหี้ยว่ามาแล้วกูสับเป็นโควิด
เดี๋ยวมันก็โดนยิง
อ๋อไอ้แซมตอแหลไอ้แซมตอแหลอันนี้ตอแหล
ไม่ผมเลยบอกแล้วว่าคนที่ฟังได้มีแค่ไอ้เรื่องนะฮะไอ้เรื่องพูดจริง
ตอนหน้ากูนี่ยังโกหกไอ้แซมมึงนี่
พี่ฟังพี่เรื่องคนเดียวกันหมดเลย
อะไร
ไอ้เหี้ยก็ไอ้พรเป็นโควิด
ไอ้พรโควิดบ้าง
มันฝากขึ้นนี่ไหมล่ะ
ไอ้พรเพิ่งกลับไปแล้วเป็นโควิดแล้วไม่มาเมื่อวานไง
ถูกปะล่ะ
แต่วันนั้นผมก็ไม่อยู่อะพี่
เฮ้ยไอ้แซมมึงพอ
แซมมึงพอว่ะน้องพี่ฟังมึงมาเยอะแล้วเว้ยน้องมึงไม่ทำก็ได้เลิฟแล้วแต่มึงว่ะ
มอบโดนละมอบดีกว่าวะ
จริง
ช็อตโยนอะไรวะกูหลุดเลยว่ะ
เออสัตว์โยนเยี่ยบอลเหี้ยจริง
มึงโยนไปได้ไงวะ
ไม่แล้วมึงอยากให้พี่มึงโดนอย่างนั้นพี่มึงจะรู้สึกไงแซม
ไม่แล้วพี่บ่มรู้สึกไงเนี่ยพี่ พี่เรื่อง
คุยกันคุยกันนะให้พี่น้องคุยกัน
มึงเป็นคนสั่ง
ไม่มึงก็ยอมรับมึงยอมรับตรงๆอย่าโกหกอย่าโกหกยอมรับดีๆยอมรับดี
น้องคุยกันด้วย
เออไม่คืออย่างนี้หลังจากนี้ถ้ามึงโกหกอีกมึงทำคนเดียวนะ
ๆเออถ้ามึงจะโกหกอีกนะอ่ะมึงทำคนเดียวนะอ่ะมึงยอมรับมามีใครอีก
ถ้ามึงทำอีกก็เนี่ยข้างหนึ่ง S R Y โทนี่ข้างหนึ่ง
เอาเร็วเร็วเอาเร็วพูดมา
แล้วก็มีพี่คนเนี่ยครับพี่
ไอ้คุณทำไมไอ้คุณทำไมไอ้คุณทำไม
คุณทำไม
พี่คุณเขาบอกให้ทำครับ
อ๋อสั่งมึงอีกทีอ๋อรุ่นใหญ่สั่งอีกที
อ๋อทอดเป็นทอด
ใช่ครับ
คำสั่งเบื้องบน
พูดดีๆนะไอ้นาย
เฮ้ยเป็นคนเป็นคน
คนเบาเพื่อนเฮ้ยคน
เออเดี๋ยว
คนใจนี่
กูกำลังอบผ้าอยู่เด้อแป๊บนึงไอ้สัส
ใช่ครับ
คือ
ใช่ครับพี่
เป็นวงการ
ดูในโทรศัพท์อยู่เด้ออันนี้ต้องเข้ามาเพราะงานนี่แหละไอ้สัส
ผมพาอยู่เด้อไม่เกี่ยว
ไม่เราช่าง
ไอ้บางคิดดูดิมันเรื่องนี้มันมีคนหนุนหลังเว้ยบางมันมีคนหนุนหลังไว้เหี้ยคนหนุนหลังไอ้คนหนุนหลังเออรุ่นใหญ่ไงมันรุ่นต่อคนหนุนหลังมันอีกที
เห็นนะโทนี่เห็นนะ
เห็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวกูจะเขียนเอง
เฮียช็อตโยนไปหายพอเลยกูหลุดเลยเฮียเอ้ย
โดนเฮียพรเตะหน้าเอาไอ้สัส
โคตรเหี้ยเลยเลยไอ้บอล
ส่งที่ตรวจมาให้อยู่เลยเมื่อวานอ่ะ
บอกให้อยู่ใกล้ๆไอ้พรเตะหน้าบอกให้
ไอ้เหี้ยเลยกูฮาเลยสัตว์
เดี๋ยวใครโน้ตอีกไอ้สัตว์ใครโน้ตอีก
เออก็เท่านี้แหละไม่ต้องซีเรียสก็ไปทำอื่นกันมีอะไรต้องทำก็ไปทำแค่จำไว้เว้ยโจมันไม่ได้อะไรหรอกอันนี้ไม่ได้แบบอยากจะอำแรงเลยหรอกก็ แย่น้องเล่นแหละเอาให้น้องรู้ว่าเวลาแกล้งคนอื่นโดนเขาแกล้งมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ถามว่ามึงคุยเล่นกันได้ไหมมึงสนิทกันมึงก็คุยเล่นกันนั่นแหละมันแต่แค่ว่า
พอประมาณ
มึงยิ่งสนิทกันนะเออมึงยิ่งสนิทกันนะมึงยิ่งต้องคิดกันเยอะๆเลยกูจะบอกให้เพราะว่า มันส่วนมากเออเวลามันยิ่งทะเลาะกันอ่ะมันก็เกิดจากเรื่องเล็กๆพวกเฮี้ยนี่แหละ ที่มึงมองข้ามกันไปมันรวมแล้วมันไม่พูดกันเพราะว่าพอสนิทมันก็ไม่พูดไงแล้วมันก็จะมาเป็นดอกใหญ่ทีเดียวเลย
ไอ้เจมึงก็ด้วยนะ แบบว่าไม่พอใจมึงก็พูดกับน้องเลยนะเว้ยบอกมันตรงๆอ่ะ
ทุกคนแหละครับไม่ใช่พี่เจมส์หรอกทุกคนแหละพี่บ่าวด้วยทุกคนเลย
สำหรับพี่เต็มที่
ถ้าใครไม่พอใจอ่ะถ้าพูดครับพี่
ทวิตมึงทั้งนั้นเลยอ่ะเพื่อน
และเรื่องทั้งหมดก็มีด้วยประการฉะนี้
ใช่ครับวันนี้จบกับ
โอเควันนี้จบ
เออ
เรียบร้อย
หน้าใสๆ